ครับนะช่วยกันบอกต่อนะครับนะถ้าเห็นว่าคุณครูอภินันท์สอนดีนะครับเข้าใจง่าย เพราะสไตล์ของคุณครูหนึ่งคุณครูแปลให้ทุกคำศัพท์สองคุณครูบอกหลักไวยากรณ์ให้สามคุณครูเขียนคำแปลให้ด้วยเลยนะครับ
มาเรียนกันต่อนะครับผมนะหนังสือ Fly with English นะครับ ของชั้นป .สี่ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดหน้า สิบแปด นะครับนักเรียนเปิดหนังสือหน้า สิบแปด มาก็สามารถที่จะมาเรียนได้เลยนะครับเรียนไปกับคุณครูพี่นันก่อนนะครับนะในช่วงปิดเทอม ก่อนที่จะไปเรียนกับคุณครูประจำวิชาที่โรงเรียน มาดูทักษะการอ่านกันนะครับ คำสั่งเขาบอกว่า read about what Sam did yesterday read อ่านนะครับ about เกี่ยวกับ what ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าอะไรนะครับนักเรียนนะ ซึ่งทักษะการสอนของคุณครูนะครับคุณครูจะสอนให้จำว่า what อยู่หน้าแปลว่าอะไร what อยู่ในแปลว่าซึ่ง นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่า what อยู่หน้าประโยคนะครับเช่น what is your name นะครับคุณชื่ออะไร หรือชื่อของคุณคืออะไร แต่ถ้า what อยู่ในอย่างนี้ให้แปลว่าซึ่งนะครับ ดังนั้นให้นักเรียนอ่านในสิ่งซึ่งนะครับแซมได้กระทำแล้วนะครับเมื่อวานนี้ นะครับ did เป็นอดีตนะครับ do does did นะครับ เรามาอ่านไดอารี่นะครับนะซึ่งแซมได้บันทึกเอาไว้นะครับ แซมเขียนไดอารี่นักเรียนเคยเขียนไดอารี่หรือเปล่าหรือรู้จักไดอารี่หรือเปล่าครับนักเรียนป .สี่ นะครับนะต้องค้นหาความรู้เพิ่มเติมนะครับนะไดอารี่คือการบันทึกประจำวันนะครับ Dear Diary ก็คือพูดกับไดอารี่นะครับนะไดอารี่ที่รัก Yesterday morning เมื่อเช้าวานนี้ I was at school ฉันอยู่ที่โรงเรียน I ฉัน was อยู่ at ที่ school โรงเรียน but แต่ว่า my mother คุณแม่ของฉัน was อยู่ at ที่ the market ตลาด After school นะครับนะ after แปลว่าหลัง school แปลว่าโรงเรียนแต่ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าหลังโรงเรียนนะครับไม่ได้ว่านักเรียนไปอยู่หลังโรงเรียนมาอยู่หน้าโรงเรียนอยู่ข้างโรงเรียนอะไรไม่ใช่นะครับ after school แปลว่าหลังจากโรงเรียนเลิก หรือหลังจากเลิกเรียนนะครับ My brother ในที่นี้คุณครูแปลว่าพี่ชายก็แล้วกันนะครับนะนักเรียนจะแปลว่าน้องชายก็ได้ครับ พี่ชายของฉัน and I และก็ตัวฉันนั้น were นะครับอยู่ที่ at แปลว่าที่ the cinema โรงหนังคำว่าอยู่ที่โรงหนังในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไปนั่งเล่นนะครับคือไปดูหนังนั่นเองนะครับคำว่าอยู่ที่โรงหนัง There was นะครับแปลว่ามีตามด้วยคำนามเอกพจน์ There was a film ก็คือมีภาพยนตร์หนึ่งเรื่องก็คือกำลังดูภาพยนตร์อยู่เรื่องหนึ่งนั่นเอง About เกี่ยวกับ monsters นะครับแปลว่าสัตว์ประหลาด ฉันแล้วก็พี่ชายนะครับนะไปดูหนังเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับหนังหนังเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด แล้วก็เติม s ด้วยนะครับ สัตว์ประหลาดมีหลายตน แล้วก็ Bill นะครับ and May were at the cinema too. Were แปลว่าอยู่นะครับ ก็คือเป็นอดีตนะครับนะ ก็คือถ้าเป็นปัจจุบันก็เป็น are แต่เมื่อเป็นอดีตก็เปลี่ยนเป็น were at ที่ the cinema โรงหนัง too แปลว่าด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมย์และก็บิลนะครับ ก็ไปดูหนังเหมือนกันไปเจอกันเลย They they ในที่แปลว่าพวกเขาทั้งหลายก็คือบิลและแมรี่เออและเมย์นะครับนะ They พวกเขา were afraid of the monster. Were นะครับก็คือ verb to be ใช้คู่กับคำคุณศัพท์ afraid แปลว่ากลัวนะครับ เป็นคำคุณศัพท์ were ไม่ต้องแปล กลัวอะไรครับ of แปลว่าของ monster แปลว่าสัตว์ประหลาด กลัวของสัตว์ประหลาดในที่นี้เวลาแปลเป็นไทยเราไม่ต้องใส่คำว่าของนะครับ เพราะ afraid นั้นตามมาด้วย of นะครับ อยู่ๆเราจะแต่งประโยคว่า afraid the monster เลยไม่ได้นะครับนะต้องใส่ of ด้วย แต่เวลาแปลเราตัดทิ้งไปเลย ก็แปลว่าพวกเขากลัวสัตว์ประหลาด I wasn't afraid of the funny monster ทีนี้เขาขยายด้วยนะครับ ส่วนตัวฉันนั้นฉัน wasn't afraid afraid ฉันไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวไม่ใช่ไม่กลัวสัตว์ประหลาดเฉยๆนะครับ ก็คือสัตว์ประหลาดนั้นมันดูตลกนะครับนะ funny ฉันไม่กลัวสัตว์ประหลาดที่ดูตลกเหล่านั้นเลยนะครับแปลว่าอย่างนั้น In the evening ส่วนในตอนเย็นนั้นนะครับ my mother and I คุณแม่ของฉันและก็ฉันนั้น went to the park เราไปเสียไปเที่ยว สวนสาธารณะกันนะครับ for a walk ไม่ใช่ไปเที่ยวครับ for a walk แปลว่าไปเดินเล่นครับนะ for แปลเพื่อ a walk แปลว่าการเดิน เพื่อการเดินก็แปลว่าไปเดินเล่นนั่นเองนะครับ Walk มี a นำหน้า เพราะว่าเป็นคำนามแล้วนะครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นคำกริยา a นำหน้าไม่ได้นะครับ นักเรียนนะครับเป็นคำนามแล้ว แปลว่าการเดิน Then หลังจากนั้นนะครับ at night ตกกลางคืนหรือว่าเวลากลางคืนนะครับ ก็ใช้คำนำหน้าว่า at นะครับ แต่เราไม่ต้องไปแปลว่าที่นะครับ อย่าไปแปลว่าที่กลางคืน แปลว่ากลางคืนไปเลย at ไม่ต้องแปล My brother นะครับ พี่ชายของฉันหรือน้องชายของฉัน My mother นะครับ คุณแม่ของฉัน and I และฉัน were นะครับ แปลว่าอยู่ at ที่นะครับ Aunt Laila's house แปลมาจากหลังเองนะครับ บ้านของอคุณป้าที่ชื่อว่าไลล่านะครับ We were happy we พวกเราทั้งหลายคือเรานะครับ คุณแม่นะครับ พี่ชายนะครับ were happy happy นะครับ ความจริงแล้วเป็นคำคุณศัพท์นะครับ จริงๆแล้วไม่ได้แปลว่าความสุขนะ แปลว่ามีสุขนะครับ were นะครับ เป็น verb to be นะครับคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be verb to be ห้ามแปล ไม่ต้องแปล พวกเรามีสุข ก็คือพวกเรามีความสุขนั่นเองนะครับ ความจริงแล้วถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์แปลว่าพวกเรามีสุขนะ ถ้าพวกเรามีความสุขนั้นต้องเขียนว่า we were a happiness นะครับ a happiness แปลว่าความสุข แต่ถ้า we were happy นะครับ แปลว่าพวกเรามีสุข แต่ภาษาไทยเขาไม่แปลนะครับนะ อยู่ๆพวกเรามีสุขมันงงนะครับเลยก็ต้องแปลว่าพวกเรามีความสุขนะครับ แปลเป็นอย่างนั้นไปเลย พวกเรามีความสุขนะครับ but แต่ว่า very tired แต่ว่าเหนื่อยมากๆ เพราะไปเดินกันหลายรอบนะครับนะ ไม่รู้กี่รอบก็เลยเหนื่อยมากๆ It was a great day. It นะครับ มัน was เป็นนะครับ day one great ในที่นี้นะครับ ปกติแปลว่ายิ่งใหญ่ก็ได้ แปลว่าดี แปลว่าสวย แปลว่างาม ในที่นี้แปลว่าดีครับ มันเป็นวันที่ดีอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือเป็นวันที่มีความสุขวันที่ดีสำหรับเราอย่างนั้นเลย นี่คือคำแปลครับ โอเคครับผม แล้วมาดูคำสั่งที่สองคำสั่งที่สองก็บอกว่า now ซึ่งแปลว่าตอนนี้นะครับ ติ๊กนะครับ ติ๊กแปลว่าทำเครื่องหมายนะครับนะคุณครูก็เลยทับศัพท์ว่าให้ติ๊ก ก็คือให้ทำเครื่องหมายนั่นเอง เครื่องหมายถูกเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกต้องหรือใช่อหรือนะครับนะตรงนี้แปลว่าหรือนะครับอไม่ใช่แปลว่าและหรือนะครับนะ O R อ่านว่าอแปลว่าหรือ หรือให้ทำเครื่องหมายผิดลงไปหรือว่าเครื่องหมายกากบาทนะครับ ถ้าไม่ใช่นะนั่นก็คือ yesterday morning Sam was at school เมื่อวานตอนเช้าแซมอยู่ที่โรงเรียนถูกต้องครับ Sam's brother คุณครูแปลว่าพี่ชายก็แล้วกันนะ จะแปลว่าน้องชายก็ได้ พี่ชายของแซม was อยู่ at the market ที่ตลาด ถูกไหมครับ ถูกนะครับนะ After school แปลว่าหลังจากโรงเรียนเลิกนะครับ Sam and his brother were at the cinema Sam และก็คุณแม่นะครับอ่าและพี่ชายและน้องชายและพี่ชายนะครับ คุณครูแปลว่าพี่ชายก็แล้วกัน น้องก็ได้ were at the cinema นะครับ อยู่ที่โรงหนังก็คือไปดูหนังกันถูกต้องนะครับ There was แปลว่ามีนะครับ มี a movie ก็คือภาพยนตร์หรือหนัง about เกี่ยวกับคือหนังนั้นฉายเรื่องเกี่ยวกับบิลและเมย์นะครับ ไม่ใช่แน่นอนครับ เรื่องสัตว์ประหลาดครับ ข้อที่ ห้า ครับ Yesterday evening ตอนเย็นเมื่อวานนี้ Sam and his mother Sam และคุณแม่ของเขา were อยู่ at the park ที่สวนสาธารณะถูกต้องครับ พวกเขาไปเดินเล่นกัน Bill and May weren't afraid of the monster. Bill และ May นั้นไม่กลัวสัตว์ประหลาด ผิดนะครับนะ คนที่ไม่กลัวก็คือฉันนะครับ ส่วนบิลและเมย์นั้นกลัวเหลือเกิน Yesterday night กลางคืนเมื่อวานนี้ Sam and his brother Sam แล้วก็คุณแม่ของแซม were at Aunt Lila house อยู่ที่บ้านของป้าไลล่า ถูกต้องนะครับ Sam his mother Sam แล้วก็คุณแม่ของแซม and his brother แล้วก็พี่ชายของแซม were happy ต่างก็มีความสุข but แต่ว่า very tired แต่ก็เหนื่อยเหลือเกิน เพราะเขาไปเดินเล่นกันที่สวนสาธารณะร้อยกว่ารอบ อันนี้คุณครูใส่เพิ่มเข้าไปนะ ไม่งั้นรอบเดียวไม่ทันเหนื่อย คุณครูเองเสียงแหบเสียงแหบเสียงแห้งแล้วครับนะ ไปต่ออีกสองหน้าครับ เพราะตามเอกสารไว้ถึงหน้าที่ ยี่สิบ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ